สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องเดอะ ภูมินะครับ รู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ไม่ได้เปิดคลิปแบบนี้นานแล้วนะ คือว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนานนั่นแหละ อืม ก็คลิปนี้นะ มาแบบเพิ่งคิดออกเมื่อกี้ หรือว่าอยากถ่ายนะ คิดอยากถ่าย โอเค ก็คลิปนี้ผมจะมาพาไปส่อง IG กันนะทุกคน ก็บอกเลยว่า IG ผมเนี่ยโอ้โหก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปดูกันเลยว่าใน IG มีอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ คือว่าสายตาผมอาจจะไม่ได้มองกล้องนะ แบบอาจจะมีบ้างเพราะว่ากล้องมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็หน้าจอมันอยู่ตรงนี้ นี่ผมมองตัวเอง ส่วนตอนนี้ผมมองกล้อง โอเคนะ ผมอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ โอ้โห มาถึงรูปภาพแรกก็มาถึงแบบโพสแรกนะ อือหืออาจจะไม่ได้แบบเปิดให้ดูหมดนะ ทุกคนอาจจะแบบมันมันจะเหลืองนั่นแหละ ก็ตามนี้ อืมลงทุนนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแดงแป๊ดพละพละก็สำหรับในคราวนี้ไปติดตามได้นะครับ เนี่ยอู้มาแล้วอือหือสำหรับแม่เขาก็นี่ตามนี้เลยมาไม่ขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยโอเคอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปส่องกันนะ <laughs> เข้าไปส่องกันดูอือหือนี่อันเมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะไม่มีเสียงอือหือโอ้ โอเค ไป account ต่อไปกัน Oh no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  โอเค ก็เข้าไปส่อง account กันเลยนะครับ นี่ โอ้โห นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปทีละรูปนะ นี่ อ่า อ๋อเนี่ยภาพที่เราดูไปเมื่อกี้นะครับ รูปที่ดูไปเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห มองไม่เห็นเลย ขาวจั๊ว หมายถึงเสื้อนะ เสื้อ เสื้อทั้งเสื้อทั้งผิว ไปด้วยกันเลย อ่า กดใจไปหนึ่งที เออฟู่ อ่ะ กดใจไปอีกหนึ่งที โอเค ก็สำหรับ account นี้ก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยว ขึ้น account เนี่ย ก็สามารถไป กดติดตามกันได้นะครับ อ่าสำหรับคนนี้ก็ ผม รู้ว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะ หลายคนนะน่าจะรู้จัก ก็คือ พี่คนนี้มีชื่อว่า Grand The Star นะครับ น่าจะรู้จักแหละเป็นแบบเน็ตไอดอลนะ โอ้ โห ผมรู้เลย one go ทำไมผมเลื่อนมาดูข้างล่าง ผมรู้ว่า account นี้น่าจะมีอะไรอีกมากมายให้เราค้นหา ไปกันเลย โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ อ่ะ กดใจไปหนึ่งทีนะ หายใจไม่ทั่วท้อง <laughs> โอ้โห ถ้าแน่นมากก็ถอดเถอะ อืม อู้ ทะเลขาวจัง ทะเลขาวจัง ว้าว โอเคสำหรับ account นี้ก็สามารถไป follow ติดตามกันได้นะครับก็ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะโอเคนะครับสำหรับ คลิปในวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ไม่ได้ฝากแล้วก็แบบ กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มนะโอเคก็สำหรับ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe แล้วก็กด กระดิ่ง นะฝากกดแชร์ก็ดีนะ แชร์ให้ผมหน่อยก็ดีนะโอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับนานๆที่ผมจะลงคลิปนะ ต่อไปนี้น่าจะลงมั้งเราดูแล้วกัน แต่จากคลิปนี้นะน่าจะมีลง นะครับโอเคคลิปนี้ก็ ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย